เพิ่นจะมานะครับเป็นทีมงานเดียวกันนะครับเพิ่นบอกว่าว่าให้ประกาศซื้อคณะว่าสันจะเป็นพระเอกนางเอกคู่ขวัญบนเวทีสแปนเสียงปรบมือต้อนรับพี่เจี๊ยบทิติมาหานสุริและพ่อเอ๊ภักดีพลลา เสียงกรี๊ดดังๆให้การต้อนรับไปแล้ว
สวัสดีครับ ห้องช่วยกันเด้องานแรกมือแรก <laughs> เอาพ่อพ่อขยายเราพ่อ <laughs> อายฮักเจ้าอีหลีลีลาวดีน้องฮักอายบ่
คือกันและน้องคันน้องบ่ฮักคงบ่กล้าเว้า
เจ้าคนชั้นสูงเปรียบดังนกยูงอายมักนกเจ้า
เจ้าสารวตาลเว้า เรา
ท่านเบาจังสันก็ให้ยืนยันได้บ่น้องนาง
ให้ลาวดี บอกมาให้ฟังสิเฮ็ดให้
บอกแก้มน้องได้บ่ เห็นว่าร่างเจ้าบ่ฮักกันแต่อายบ่หอมยังบ่เห็นอาย นี่บอก อายสิหอมยามมันหอมดี อายเป็นตำต้อยได้ฮักกับเจ้าบ่ยานคำปากอาย
ปากหวานเป็นไห้ น้องตายยอมตาย
อายฮักเจ้าอีหลี ลีลาวดีอายเว้าจากใจ
อยากดังบ่ชัดเว้าไหม ว่าจังไดเว้าไหม
ตั้งใจฟังเด้ออายฮักผู้สาวชื่อลีลาวดี
อยากเข้ามา แล้วบอกพี่ว่าเวลาวดี ชื่อ
มีใครอยากเป็นลาวลีลาวดีบ่ ฮะ ลูกลูก อย่าบังกันเด้อ
น้องสิหอมก็ได้ แต่อายห้ามหอม
ไอ้สิหอมข้ามวันข้ามคืน
เป็น
ไอ้คนตำต้อยได้ห่างกับเจ้าบ่ยานความตาย
ปากหวานเป็นไห้น้องหาอายยอมตายได้
ไอ้หักเจ้าอีหลีลีลาวดีไอ้เว้าจากใจ
น้องนะว่าชัดเอาไหม เรว่ากับใครเอาไม่เดียวนี้
ตั้งใจฟังเด้อไอ้หักสาวชื่อลีลาวดี
อยากเข้ามามีแล้วบอกพี่ว่าลาวดี
ชื่ออย่างน้อ
เรวตา
สวัสดีครับ ครับขอบคุณหลาย ๆ ครับก็ยิ้มและเสียงปรบมือที่พี่น้องมอบเป็นกำลังใจให้ผม เอภักดีผู้นำทีมงานระเบียบวาทะศิลป์และก็น้องเจี๊ยบจันทิมานะครับผมผู้นำทีมงานรัตนศิลป์อินตาไทยราชนะครับ
ค่ะดีใจหลาย
ไอ้หลาทักทายเพื่อนแน่
ดีใจหลายค่ะ พี่น้องที่มีโอกาสได้มาทำการแสดงร่วมกับพี่ไส้พี่ไส้ที่ฮักที่แพงนะคะ แล้วก็กราบขอบพระคุณพี่น้องทุกทุกท่านนะคะ ที่ให้กำลังแรงเชียร์แรงใจ ขอบคุณทุกทุกท่านที่มาเที่ยวสเปซในคืนนี้นะคะขอให้มีความสุขกันหลายๆ ฝากรัตนศิลปิตาไทยราชและระเบียบวาทะศิลป์นำด้วยค่ะพี่น้องค่ะขอบคุณค่ะ ตามด้วยอ่าฮักผู้บ่าวสแบค่ะ